สวัสดีครับท่านผู้ชม ในสัปดาห์ที่แล้ว เราได้แนะนำให้ท่านรู้จักกับสัตว์ป่าชนิดต่างๆ ในสวนให้การศึกษาของอุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบน ขอนแก่นอุดรธานี และในวันนี้เราจะขอแนะนำอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางอุทยานสัตว์ป่าได้จัดเตรียมไว้ให้เด็กๆที่มาเที่ยวชมครับ ครับ ต่อไปผมจะขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับวิทยากรฝ่ายการศึกษาของอุทยานครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องดาวค่ะ นางสาวมุญนุชฝ่ายแก้ว เป็นวิทยากรของฝ่ายการศึกษาค่ะ ซึ่งดูแลเกี่ยวกับงานของโครงการนำนักเรียนค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องมารู้จักกับขั้นตอนค่ะ การลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการนำนักเรียนก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเมื่ออาจารย์มาถึงนะคะ อาจารย์เขาก็จะมาที่ศูนย์ประสานงานของเราค่ะ เราก็จะแนะนำให้อาจารย์เนี่ยเข้ามาบริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะมาลงทะเบียน ซึ่งเราก็มีเจ้าหน้าที่นะคะสำหรับที่จะคอยลงทะเบียนอยู่แล้ว ซึ่งก็จะมีเอกสารส่งตัวนะคะ แล้วก็มีรายชื่อนักเรียนนะคะทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะยื่นลงทะเบียน พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีวิทยากรค่ะ มาพานักเรียนนะคะ ไปที่ส่วนจุดรับรวมพลนะคะ แล้วก็อธิบายนะคะ ความเป็นมาของสวนสัตว์ของเราค่ะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ แล้วพอเสร็จจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำนักเรียนนะคะ ไปชมกับฐานการเรียนรู้ของเราทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด 4 ฐานนั่นเองค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งใน 4 ฐานนะคะที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือฐานของทุ่งกวางต่างประเทศค่ะ ซึ่งมีกิจกรรมที่น่าผจญภัยอีกเยอะแยะมากมาย ไว้เพื่อรองรับสำหรับเด็กๆที่มาเที่ยวชมนะคะ อุทยานของเราค่ะ งั้นพี่วุฒิคะเดี๋ยวเราไปชมฐานที่ 3 กันเลยดีกว่านะคะสำหรับฐานทุ่งกวางต่างประเทศค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งกวางต่างประเทศนะครับที่มีฐานกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเราได้เกริ่นไว้เบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ต่อไปขอเชิญน้องดาวนำเที่ยวได้เลยครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมฐานกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่น่าสนใจกันดีกว่าค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะพี่วุฒินี่ก็เป็นจุดแรกนะคะ ที่เรามาถึง อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมแรกที่น้องเข้ามาแล้วน้องจะได้เล่นกันนะคะ นั่นก็คือส่วนกิจกรรมของสะพานลูกระนาดนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือฐานบันไดลิงนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฐานที่น่าสนใจนะคะ มีชื่อว่าฐานบันไดนางฟ้านั่นเองค่ะ
ครับน้องดาวครับไม่ทราบฐานนี้คือฐานอะไรครับ
อ๋อ นี่ก็คือฐานสะพานตรงเตงค่ะพี่วุฒิอันนี้เนี่ยเราก็มีไว้ให้สำหรับน้องๆมาฝึกการทรงตัวค่ะ
ครับ
เป็นยังไงคะ ชอบไหมคะ
ชอบครับ
<laughs> มันตรงเตงดี ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฐานกิจกรรมนะคะ มีชื่อฐานว่าสะพานทรงตัวนะคะ เรายังมีฐานกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายให้น้องๆ หรือว่าท่านนักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาแวะชมแวะมาผจญภัยกันนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มาร่วมกิจกรรมมาร่วมสนุกนะคะ มาเที่ยวชมอุทยานของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือว่าวันพักผ่อนนะคะ ก็อยากให้สวนสัตว์ของเราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะให้ท่านผู้ชมมาได้พักผ่อนหย่อนใจค่ะ
ครับและในวันนี้ต้องขอบคุณน้องดาวที่พาผมและท่านผู้ชมมารับชมกิจกรรมดีๆของทางอุทยานเราด้วยนะครับ
ค่ะ และในโอกาสต่อไปนะคะ จะมีกิจกรรมดีๆอะไรนั้นเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฉันอยากจะให้เธอไปเที่ยวสวนสัตว์ ฉันอยากจะให้เธอนั้นได้รู้จัก ว่าธรรมชาติของพวกมันนั้นเป็นยังไง